สวัสดีค่ะท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำแมวบ้านนะคะ แมวบ้านของเราก็ชื่อว่าน้องอ้วนนะคะ น้องอ้วนตัวนี้นะคะ เป็นแมวที่อยู่ที่ที่พักนะคะ ที่พักที่ดิฉันอยู่นะคะ แล้วก็ เขานะคะ จะ มาอาศัยอยู่ที่พักแห่งนี้ตลอดเวลานะคะ จะเล่าให้ฟังว่าตอนใหม่ๆนะคะ น้องอ้วนนะคะ เป็นแมวที่อาศัยอยู่ที่ที่พัก ที่เป็นคอนโดมิเนียมนะคะ แล้วก็น้องแมวตัวนี้นะคะ จะคอยต้อนรับผู้คนนะคะ ที่จะเข้าออกคอนโดมิเนียมแห่งนี้ตลอดเวลาเลยนะคะ น้องแมวตัวนี้เป็นแมวที่มีอัธยาศัยดีมากๆนะคะ เป็นแมวที่เข้าได้กับทุกๆคน แล้วก็ทุกๆคนที่อยู่ที่ที่พักแห่งนี้ ก็จะ เอ็นดูรักใคร่เขานะคะ จะไปคอยพูดคุยหยอกล้อ แล้วก็ นำอาหารนะคะ มาให้น้องแมว ก็คือน้องอ้วนนะคะ รับประทานตลอดเลยนะคะ ตอนใหม่ๆที่ดิฉันมาที่พักแห่งนี้นะคะ ก็ได้เจอกับน้องอ้วนนะคะ แต่ก็ไม่รู้ว่าน้องชื่อน้องอ้วน น้องเป็นแมวเพศอะไรนะคะ เราก็เข้าไปทักน้องแมวค่ะ เจอใหม่ๆก็เข้าไปทักเรียกเขานะคะ เรียกเขา เขาก็เข้ามาหานะคะ ในการเข้ามาหาเนี่ยนะคะ เขาก็เข้ามาโดยที่เป็นแมวที่ ลักษณะเหมือนกับว่า เป็นแมวที่เข้าได้กับทุกๆคนนะคะ น้องก็เข้ามาหา พอน้องเข้ามาหาดิฉันก็คุยนะคะ ก็พูดคุยกับเขา แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอของเขามานะคะ ก็ หลังจากนั้นนะคะ ก็ได้เจอน้องมาเรื่อยๆนะคะ ก็ทุกๆครั้งที่เจอน้องก็เข้าไปพูดคุยกับน้องตลอดเวลานะคะ น้องก็พูดคุยด้วยนะคะ ต่อมานะคะ ถ่ายหลายๆครั้งเข้า น้องก็ มีความสนิทสนมนะคะ เมื่อเราเรียกน้องก็เข้ามา เข้ามาเสร็จแล้วก็จะคอยแสดงท่าทางอย่างโน้นอย่างนี้นะคะ สิ่งหนึ่งนะคะที่ ทำให้เรารับรู้ว่าเขาไว้วางใจเราแล้วนะคะ ก็คือเขาก็จะนอนหงายนะคะ ให้เราเกาคางเกาพุงเขาเล่นนะคะ แต่ว่านะคะ โปรดระมัดระวังนะคะทุกท่าน อย่าลืมว่าน้องแมวนอนหงายแล้วนะคะ เหมือนกับว่าเขาจะคอยให้เราเล่นกับเขา นอนหงายให้เราจกพุงนะคะ แต่จริงๆนะคะ เราอย่าเอามือของเรานะคะ ไปจกพุงของเขานะคะ เพราะว่าพุงนะคะ เป็นส่วนสำคัญที่น้องแมวหวงแหนที่สุดเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดิฉันเข้าไปลูบหัวเขานะคะ เจอน้องแมวนะคะ ก็เลยเข้าไปลูบหัวของเขา เขาก็ยอมให้ลูบหัวโดยสะดุดดีค่ะ หน้าตาก็ฟินมากนะคะ ก็คือน้องแมวนะคะชอบนะคะ ที่จะให้ลูบหัวลูบคางนะคะ ถ้าเราสนิทกับเขาแล้วเราก็เข้าไปลูบหัวลูบคางเขาได้นะคะ น้องแมวก็จะแบบ มีความรู้สึกสบายเลยค่ะ น้องอ้วนบอกว่าสบายเลยค่ะ นี่น้องอ้วนจะนอนแล้ว น้องอ้วนของเรา จะเล่าประวัติของน้องอ้วนต่อนะคะ ที่ เราเห็นน้องอ้วนนะคะ เมื่อก่อนจะเห็นน้องอ้วนตลอดตลอดเลยค่ะ แล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งนะคะ ที่น้องก็หายไปนะคะ ปกติเนี่ยไม่ว่าเราจะกลับเวลาไหนนะคะ ก็จะเห็นน้องอ้วนนะคะ อยู่บริเวณหน้าที่พัก อยู่บริเวณ โต๊ะรับแขกนะคะ อยู่บริเวณเคาน์เตอร์นะคะ จะเห็นน้องตลอดเวลาเลย หรือว่าบางครั้งน้องก็อาจจะไปอยู่บนลานจอดรถนะคะ เราก็จะเห็นน้องนะคะ ไม่ที่ใดก็ที่หนึ่ง จะเห็นอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็มีอยู่นะคะ ช่วงหนึ่งที่เรากลับมา แล้วเราไม่เห็นน้องอ้วนอีกเลยนะคะ ช่วงนั้นนะคะ จะประมาณ 6-7 เดือนได้ค่ะ ที่ไม่เห็นน้องอ้วนเลยนะคะ น้องอ้วนหายไปเราก็สันนิษฐานว่า ก็ถามน้องที่เป็น ยามรักษาการนะคะ ถามเขาบอกว่า เอ๊ะ ไม่เห็นน้องอ้วนเลย น้องอ้วนไปไหนนะ น้องเขาก็บอกว่าเจ้าของก็มาตามน้องอ้วนอยู่นะ น้องอ้วนอยู่ไหนไม่ทราบ เจ้าของเขามาตามคนที่อยู่ที่พักก็ถาม น้องที่เป็นยามรักษาการก็เลยบอกว่า น้องอ้วนเนี่ยหายไปเลยไม่ได้มาเลย อาจจะเป็นไปได้ว่าน้องอ้วนไปเจออุบัติเหตุหรือเปล่านะคะ เราก็สันนิษฐานกันไปต่างๆนานานะคะ แต่สุดท้ายนะคะ จะบอกว่าน้องอ้วนนะคะ มีประวัตินะคะ <laughs> น้องอ้วนคนนี้นะคะ ตอนแรกเราคิดว่าน้องอ้วนไม่มีเจ้าของ ไม่มีเจ้าของเป็นแมวเร่ร่อนมาอาศัยอยู่ที่ที่พัก แล้วก็ คนที่อยู่ที่พักก็ให้ความรักใคร่เอ็นดูนะคะ แล้วก็เอาอาหาร เอาน้ำนะคะ ไปให้เขารับประทานนะคะ ทุกๆคนก็เอาใจใส่ดูแลแล้วก็เอ็นดูน้องอ้วนกันทุกคนเลยนะคะ ก็ผลัดกัน ให้อาหารเขานะคะ ดิฉันก็เลยคิดว่าเขาน่าจะไม่มีเจ้าของ ทีนี้พอ อยู่วันดีคืนดีนะคะ น้องที่เป็นยามรักษาการก็บอกว่านะคะน้องอ้วนมีเจ้าของนะเจ้าของของน้องอ้วนก็เป็นเจ้าของของที่ดินของที่พักแห่งนี้นะคะ ก็แสดงว่าน้องอ้วนเนี่ย นะคะ เป็นแมวที่มีเจ้าของและเจ้าของของเขาก็เป็นคนมีฐานะด้วยเราก็เลยโอเครู้แล้วว่าน้องอ้วนมีที่ไปที่มายังไง น้องเขาก็บอกว่านะคะ น้องอ้วนเนี่ย จริงๆอ่ะเป็นแมวพเนจรนะคะแล้วก็ ปรากฏว่าตอนนั้นน่ะน้องอ้วนเกิดอุบัติเหตุนะคะไม่รู้ว่า จะโดนรถหรือโดนอะไรนะคะก็เกิดอุบัติเหตุ ก็จะมีว่าน้องอ้วนเนี่ยจะเจ็บหลังเห็นไหมคะที่ข้างหลังน้องอ้วน จะเป็นที่หลุมๆยาวๆตรงเนี้ยค่ะ จะเป็นรอยแผลอยู่เนี่ยค่ะเขาจะเจออุบัติเหตุแล้วก็เจ็บหลังตรงนี้นะคะ แล้วก็น่าจะเป็นเจ้าของที่ดินแห่งนี้นะคะเขาก็รับน้องอ้วนนะคะไปรักษาแล้วก็หลังจากนั้นก็ดูแลน้องอ้วนมาตลอดนะคะก็คือเป็นเจ้าของของน้องอ้วนนั่นเองแต่ว่าเขาไว้ใจน้องอ้วนเขาก็เลยปล่อยน้องอ้วนนะคะ มาวิ่งเล่นที่พักแห่งนี้ น้องอ้วนก็เลยอาศัยอยู่ที่พักแห่งนี้ดิฉันก็เลยคิดว่าน้องอ้วนเป็นแมวของที่พักแห่งนี้แล้วก็เป็นแมวที่ไม่มีเจ้าของนะคะก็แต่ละคนก็ นำอาหารมาให้ความรักใคร่ให้ความเอ็นดูพอน้องอ้วนจะ เหมือนกับว่าเป็นแมวที่ประชาสัมพันธ์ของที่พักเลยค่ะ ใครไปใครมาน้องอ้วนก็จะ ให้ความต้อนรับตลอดเวลาเลยนะคะ ทุกๆคนก็รักน้องอ้วนนะคะรักแล้วก็เอ็นดูน้องอ้วนตลอดเลยค่ะ ดิฉันจะเล่าต่อนะคะว่า หลังจากที่น้องอ้วนนะคะได้หายไปนะคะดิฉันกับ น้องๆเขาก็เลยสันนิษฐานว่าน้องอ้วนอาจจะเกิดอุบัติเหตุหรือว่าใคร เอาน้องอ้วนไปหรือเปล่านะคะหรือว่าน้องอ้วนหายไปไหนก็ไม่ทราบก็สันนิษฐานกันไปก็คิดว่าน้องอ้วนจะหายไปนะคะ เราก็ ทำใจแล้วแหละ น้องอ้วนก็หายไปนะคะอยู่วันหนึ่งนะคะนี่วันที่ดิฉันเจอน้องอ้วนกลับมาครั้งแรกนะคะ พอดิฉันนะคะ ตอนเช้าวันนั้นดิฉัน ตื่นแล้วก็ไปทำงานรู้สึกประมาณ6 โมงกว่านะคะเดินลงมาก็เจอน้องอ้วนนั่งอยู่ก็ คิดว่าตาฝาดนะคะ ก็เรียกนะคะเรียกน้องอ้วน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 เนี่ยแล้วอ้วนเข้ามาหานะคะเข้ามาหานะคะพันแข้งพันขานะคะแสดงความดีใจดิฉันก็ดีใจมากๆเลยนะวันนั้นดีใจมากที่เจอน้องอ้วนนะคะ เพราะว่าดิฉันคิดว่าน้องอ้วนจะไม่อยู่แล้ว แต่วันหนึ่งน้องอ้วนกลับมา ดิฉันก็ดีใจดีใจมากๆเลย ทีนี้วันนั้นเนื่องจากว่ามีเวลาน้อยนะคะ ก็เลยไม่ได้ถ่ายเขาแล้วก็ไม่ได้เล่นกับเขานะคะ ทักกันนิดเดียวแป๊บเดียวแล้วก็ไปทำงานนะคะ หลังจากที่กลับมากลางคืนนะคะ หลังจากเลิกงานแล้วก็กลับมาในช่วงกลางคืนนะคะ ก็คิดว่าจะไม่เจอน้องอ้วนอีกแล้ว เจอนะคะ กลางคืนก็เจอ ทีนี้ก็เลยคุยกับน้องอ้วน อุ้ยคิดถึงน้องอ้วนจังเลย น้องอ้วนหายไปไหนมา ดิฉันก็ ยังไม่รู้ว่ายังไงนะคะ ดิฉันก็สันนิษฐานว่าน้องอ้วนอาจจะไปรักษาตัวมาก็ได้นะคะ เพราะว่ากลับมาพร้อมกับรอยแผลที่บนหลัง ที่เป็นรอยๆขีดยาวๆนะคะ ก็เลยนึกว่าน้องอ้วนน่าจะไปรักษาตัวมานะคะ น้องอ้วนก็ไม่ยอมบอกนะคะ ไม่ยอมบอกว่าหายไปไหนมา น้องอ้วนไม่ยอมบอกก็ไม่เป็นไรนะคะ ดิฉันก็เข้าไปนะคะ ไปลูบหัวลูบคางเขานะคะ ก็ดีใจมากๆค่ะ ดีใจที่น้องอ้วนกลับมานะคะ ดีใจจนบอกไม่ถูกเลยค่ะ ก็คือว่า เหมือนกับว่าเรามีความผูกพันกับเขานะคะ อยู่วันดีคืนดีเขาก็หายไป หายไปโดยที่เราไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ จะเป็นตายร้ายดียังไงก็ไม่ทราบนะคะ ก็อยู่วันดีคืนดีนะคะ 6 ถึง 7 เดือนทีเดียวค่ะ เขาก็กลับมานะคะ กลับมาเสร็จก็ คือเราก็ยัง สันนิษฐานอยู่นะคะ ว่าเขาอาจจะกลับมา จากรักษาตัวหรือเปล่า เพราะว่าเขากลับมาพร้อมกับรอยแผลบนหลังนะคะ ดิฉันก็สันนิษฐานว่าเป็นอย่างนั้นนะคะ แล้วก็น้องนะคะ ที่เป็นยามรักษาการ ดิฉันก็ไปถามเขานะคะว่า หลังจากที่น้องอ้วนกลับมานะคะ หลังจากนั้นนะคะ อีกวันหนึ่งดิฉันไปถาม เขาบอกว่าจริงๆอ่ะน้องอ้วนนะคะ เจ้าของของเขาอะค่ะ เจ้าของที่เป็นที่ดินแห่งนี้นะคะ เขานำน้องอ้วนไปขังไว้ในบ้านนะคะ ขังไว้เพราะอะไร ดิฉันก็เลยถามนะคะ สงสัยมาก เขาขังไว้ไม่ยอมปล่อยมาเลยนะคะ ประมาณ 6-7 เดือน ขังไว้ทำไมไม่ทราบนะคะ ก็เลยสงสัยนะคะ น้องก็เลยบอกว่านะคะ จริงๆอ่ะน้องอ้วนนะคะ ไปเล่นที่ลานจอดรถ แล้วก็ขึ้นไปบนรถของ คนที่อยู่ที่พักแห่งนี้นะคะ แล้วก็ไปขีดข่วนทำให้สีรถของเขานะคะ เสียหาย เขาก็เลยฟ้องนะคะ ฟ้อง แล้วก็เหมือนกับว่ามีการ ดำเนินคดีแล้วก็ขึ้นลงขึ้นศาลกันประมาณอย่างนี้นะคะ เจ้าของเขาก็เลยนำน้องอ้วนไปขังไว้ไม่ยอมปล่อยออกมาเลยนะคะ 6-7 เดือนนะคะ ตอนนี้นะคะ มีบางวันเท่านั้นนะคะ ที่จะเห็นน้องอ้วน พักหลังๆไม่ค่อยเจอเขาเท่าไหร่นะคะ เพราะว่า เหมือนกับที่ว่าค่ะ น่าจะมีคดีความกัน แล้วก็เจ้าของเขาก็ขึ้นลงขึ้นศาลกันนะคะ ดำเนินคดีกัน น้องอ้วนก็ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ก็อย่างว่าค่ะ ใครที่เลี้ยงแมวนะคะ ก็ดูน้องแมวดีๆนะคะ ถ้าน้องแมวขึ้นไป บนรถไปนอนบนรถ หรือว่าไปขีดไปข่วน ทำให้รถเขาเสียหายนะคะ เราก็จะเดือดร้อนไปด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครเลี้ยงแมวนะคะ เลี้ยงแมวก็ถ้าเลี้ยงแบบปล่อยก็ดูเขานะคะ ว่าเขาไปวิ่งเล่นแถวไหนนะคะ แถวไหนที่ไม่สมควรไปหรือว่าแถวไหนที่เป็นเขตห่วงห้ามก็ควรจะดูน้องแมวแล้วก็กักให้เขาอยู่บริเวณที่สามารถวิ่งเล่นได้นะคะ สำหรับใครที่เลี้ยงแมวแล้วก็เลี้ยงในบ้านนะคะ ก็ดูเขานิดนึง ตรงไหนไม่สามารถวิ่งเล่นได้ ตรงไหนสามารถวิ่งเล่นได้นะคะ ก็ดูนะคะ เราจะได้ไม่เดือดร้อนแล้วก็น้องแมวไม่เดือดร้อนด้วยนะคะ สรุปสุดท้ายนะคะ ก็คือน้องอ้วนไปทำความเสียหายนะคะ ให้กับ คนที่อาศัยอยู่ในที่พักแห่งนี้ แล้วก็เลยทำให้เจ้าของเขานำน้องอ้วนไปกักบริเวณนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ไม่ทราบว่ายังไงเจ้าของก็ปล่อยน้องอ้วนมานะคะ ปล่อยน้องอ้วนมาวิ่งเล่นในบริเวณที่พักแห่งนี้เหมือนเดิมนะคะ แต่ว่านานๆทีนะคะ ถึงจะได้เห็นน้องอ้วนมาวิ่งเล่นในที่พักแห่งนี้ ก็คือยังคงกักบริเวณน้องอ้วนอยู่เหมือนเดิมนะคะ เกรงว่าน้องอ้วนจะมาทำลายหรือว่าทำความเสียหาย ให้กับคนอื่นนั่นเองนะคะ ก็สวัสดีนะคะ ก็ขอบพระคุณมากสำหรับ EP นี้นะคะ ยังไม่เฉลยนะคะว่าน้องอ้วนเป็นแมวเพศผู้หรือเพศเมียนะคะ ก็จะเล่าให้ฟังว่าน้องอ้วนนะคะ เป็นแมวไทยนะคะ เป็นแมวพเนจรเร่ร่อนนะคะ ไม่รู้มาจากไหน ไม่มีที่มานะคะ เจ้าของที่ดินเขาไปเจอตอนที่น้องอ้วนประสบอุบัติเหตุ เขาก็เลยรับน้องอ้วนมาเลี้ยงนะคะ หลังจากที่รับน้องอ้วนมาเลี้ยงแล้ว เราก็ดูว่าน้องอ้วนเนี่ยก็คือแมวเพศผู้นะคะ ชื่อน้องอ้วนค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าน้องอ้วนนะคะทำหมันนะคะ ตัวก็เลยอ้วนกลมเลยค่ะ ตัวอ้วนน่ารักมากนะคะ น้องอ้วนนะคะ เป็นแมวแสนดีแสนซนน่ารักนะคะ น้องอ้วนนะคะ ใครๆเห็นก็ใครๆก็รักใครๆก็ชอบนะคะ ใครนะคะที่คิดจะเลี้ยงน้องแมวนะคะ ไว้เป็นเพื่อนเล่นยามเหงานะคะ หรือว่าไว้คอย อะไรนะ ไว้คอยเลี้ยงเป็น เพื่อนเลี้ยงเป็นสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะคะ เราก็อาจจะ พิจารณาแมวจรจัดหรือว่าแมวที่ต้องการหาบ้านนะคะ หรือหาเจ้าของนะคะ ไปเลี้ยงดูนะคะ จะมีอยู่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ ที่เขาประกาศหาบ้านให้น้องแมวนะคะ เราก็จะ สามารถนะคะ ดูรายละเอียดอะไรต่างๆ ตามประกาศที่เขาได้ประกาศไปนะคะว่า ต้องการหาบ้านให้น้องแมวนะคะ น้องแมวนี้เป็นน้องแมวจรจัดอย่างนี้นะคะ เราสามารถนำน้องแมวเหล่านี้นะคะ มาเลี้ยงแล้วก็ เป็นสัตว์เลี้ยงแล้วไว้คอยจับหนูจับแมลงให้กับเราได้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมรับฟังช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ EP นี้ก็ฝากน้องอ้วนไว้นะคะ ฝากน้องอ้วนไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของท่านผู้ชมนะคะ ถ้าเจอน้องอ้วนอีกดิฉันก็จะถ่ายคลิปมาให้ดูกันเรื่อยๆนะคะ น้องอ้วนน่ารักมากนะคะ น่ารักมากจริงๆ น้องอ้วนก็ คอยต้อนรับขับสู้ ทุกๆคนที่เข้ามายังที่พักนะคะ นี่เป็นรูปของน้องอ้วนนะคะ ขอบพระคุณนะคะ EP นี้ก็ขอขอบพระคุณแล้วก็ขอสวัสดีนะคะ อย่าลืมติดตามช่อง Sit_Nuts Channel นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ EP หน้าค่อยพบกันใหม่นะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีค่ะ